ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังรายการนานาสาระดำเนินรายการโดยครูยาทางคลื่นวิทยุ FM 88.5 MHz วิทยุชุมชนตำบลน้ำขาวได้นำคุยกับท่านผู้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของประวัติความเป็นมาของการแห่ผ้าประบทซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างหนึ่งว่าเราก็ได้นำเอาแนวคิดหรือความเชื่อนี้แหละครับ มาประยุกต์ กับเจดีย์ควนทงอยู่ด้วยก็ เป็นการนำมาเล่งถึงมาเล่าถึงกันนะครับว่าเราก็ได้เดินตามประเพณีที่เรียกว่าดีๆตรงนี้ถึงต่อไปข้างหน้าพอหลังจากที่ว่าเจดีย์ควนทงเราได้รับการพัฒนาที่เต็มรูปแบบแล้วเนี่ยก็คิดว่าอยากจะ ให้ชุมชนนะครับ ในหลายๆภาคส่วนที่เราพร้อมมาอยู่แล้วนั้น ไม่ว่าจะเป็นชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์การบริหารส่วนตำบลหรือแม้กระทั่งว่า หน่วยงานหรือองค์กรต่างๆที่เราร่วมตัวกันในภาคชุมชนนะครับในภาคชุมชนในตำบลน้ำขาวเนี่ยซึ่งเรามีสภาองค์กรชุมชนนะครับซึ่งก็มีอาจารย์จาบคงทองเป็นประธานอยู่ตอนนี้นะครับคอยประสานงานคอยบอกคอยเล่ากันเพราะจริงๆแล้วเราพร้อมกันอยู่แล้วแต่ละชุมชนแต่ละองค์กรในชุมชนพื้นที่ตรงนี้ เชื่อมั่นได้ว่าเราเป็นองค์กรที่เรียกว่า เมื่อกาโซนะครับที่โคลง โยงใยกันไปเป็นเรื่องพอว่ายีทำไรพอยีได้นั่นไรก็เพียงแค่เอ่ยปากกัน มันก็เกิดสิ่งดีๆขึ้นมาในชุมชนที่ว่าก้อยขับเคลื่อนกันอยู่ได้จนถึงวันนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวกับ เรื่องดีๆที่คิดว่าน่าจะอนุรักษ์และก็พยายามต่อยอดพัฒนา ประเพณีดีๆพวกนี้ไว้ ให้สืบทอดต่อไปนะครับทีนี้เรามาเล่ถึงลักษณะเรื่องของเจดีย์นะครับเจดีย์ควนทงพวกเราหลายๆคนขึ้นไปนะครับโดยเฉพาะเด็กๆรุ่นใหม่ขึ้นไปถึงเห็นภาพของเจดีย์เจดีย์นี่ใส่อยู่ในสภาพที่ว่าพันนี้นะครับก็ที่จริงแล้วเจดีย์นะครับเวลาเขาสร้างเนี่ยสร้างแล้วเนี่ยเนื่องจากว่า ในยุคก่อนๆนั้น ที่พอเราสร้างเสร็จเนี่ยนะครับมันที่บอกกันเลย ปีนึงเราก็ขึ้นไปหนนึง ที่นอกเหนือจากนั้นก็คือเวลาคนเขาเดินขึ้นไปนะครับไปบอกนายพรานไปเข้าป่าล่าสัตว์หรือว่าคนเข้าไปห้าไม้ห้าฟืนอาจจะแวะอาจจะเข้าไปเห็นเจดีย์ควนทงซึ่งไม่ได้รับการดูแลเท่าที่ควรนะครับ สภาพที่เรียกว่าอาจจะผุพังไปอาจจะ เสื่อมไปก็ให้ได้เห็นกันอยู่ ถ้าสมัยแต่เด็กนะครับเราจะเห็นลูกแก้วลงมาจนถึง บ้านน้ำข้าวเรานี่ถ้าในช่วงอากาศดีๆนี่เราจะเห็นยอดเจดีย์ควนทงที่เป็นลูกแก้วนะครับ สะท้อนแสงลงมาให้เห็นแต่พอตอนหลังนะครับ ได้ มันที่บอกก็คือจากสภาพที่เรียกว่าเสื่อมไปสุดไปแล้วก็ไม่ได้มีการบูรณะ ก็ค่อยๆเห็นเป็นภาพเจดีย์ที่เรียกว่าเก่าไปในความรู้สึกนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเริ่มมาให้ความสำคัญกันมากขึ้นในว่างนี้ก็คือความเชื่อนะครับความเชื่อก็คิดว่า วันนี้เราก็ยังมีความเชื่อ เดิมๆกันอยู่ เชื่อว่าเจดีย์นะครับคือเป็นเท บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ที่เราว่าเป็นเทเสมือนเป็นเทประทับของพระพุทธเจ้า แต่ว่าในมุมตรงนั้น ผมได้ยินในหลายๆคนนะครับก็ยังฟังใจยังเชื่อใจก็เกี่ยวกับเรื่องพันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีความเชื่อเรายังมั่นคงยังหนักแน่นอยู่เหมือนกับแต่แรก แต่ว่าวันนี้นะครับถ้าเรามาแลงถึงว่าเรื่องของเจดีย์เนี่ย หลายๆคนก็ นึกภาพ แล้วก็ถามโตไปแต่นั้นก็ว่าเขาทำกันมาใส่ เจดีย์เขาทำกันมาใส่ทำเลวนะครับสวยที่บางแห่งที่ว่าไม่เหมือนกันเขาเรียกว่าเจดีย์มันไม้ภาพที่เราเห็นเนี่ยเจดีย์กวนทุ่งเนี่ยก็โหล่ตามพระธาตุเจดีย์มหานครซึ่งเขาเรียกว่าทรงลังกาเจดีย์ทรงลังกาหรือเจดีย์ทรงระฆังคว่ำรูปทรงหนึ่งถ้าเราไปเที่ยวแถวภาคอีสานนะครับแถวอีสานใต้เราจะเห็นรูปเจดีย์อีกแบบหนึ่ง เป็นเหมือนกับปราสาท เป็นเหมือนกับวัง เป็นเหมือนกับรูปแบบเป็นเหลี่ยมรูปแบบเป็น สูงฉลูดไปซึ่งรูปทรงมันก็แตกต่างกันไปแต่เขาเรียกว่าเจดีย์เหมือนกันที่นี่เราลองมาเล่ว่า เรื่องของเจดีย์นี่ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องการสร้างเจดีย์นะครับของคนสมัยนั้นเขาเชื่อพลือนะครับเขาบอกว่าเจดีย์เนี่ย เขานิยมสร้างง่ายกับคนเสียจำพวก ส่วนเสียจำพวกกันนั้นแหละที่ว่าจะทุกสร้างเจดีย์ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ระลึกถึงกันได้นะเขาเรียกว่า ทูปอาระหะบุคคล ทูปอาระหะบุคคลนี้เป็นภาษาสักนิดนะครับทูปอาระหะบุคคลก็คือบุคคลที่สมควรสร้างเป็นเจดีย์ ไหว้เป็นเท ระลึกเป็นเทเคารพบูชากันมีเคยมั่ง หนึ่งเขาบอกว่าพระพุทธเจ้านั่นแน่นอนแหละถ้าเราสร้างเจดีย์ขึ้นมาเนี่ย ต้อง ระลึกถึงเพื่อพระพุทธเจ้าอาจจะเอาพอสร้างเสร็จแล้วมีพระบรมสารีริกธาตุไปบรรจุเอาไว้ ก็เรียกว่านั้น บุคคลที่หนึ่งเนี่ย บุคคลที่สองคือพระปัจเจกพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้านี่หมายถึงว่าใครครับก็หมายถึงว่าพระพุทธเจ้าองค์อื่น หลายคนคิดว่า พระพุทธเจ้านั้นมีองค์เดียว ก็คือพระสมณโคดมหรือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันที่เราเรียกว่ามาจากเจ้าชายสิทธัตถะนั้นแต่จริงๆแล้วนะครับในทางพุทธศาสนานี่เราเชื่อว่า พระพุทธเจ้า มีมาแล้วทั้งหมด28พระองค์ องค์ปัจจุบันนี้เป็นองค์ที่28และองค์ปัจจุบันนี้คือองค์ที่28เนี่ยศาสนาพุทธนี่จะโยไปได้ถึง 5,000 ปีตอนนี้โยมาได้ 2,563 ปีแล้ว พอปีพุทธศักราช 5,000 ศาสนาพุทธที่เป็นหลักธรรมของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยก็จะหมดไปเสื่อมไปตามสภาพสังคมท่านผู้ฟังลองนึกถึงภาพว่างนี้นะครับเรื่องของศาสนาเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยเราจะเห็นว่าความเชื่อของคนในท่ามกลางวิกฤตในท่ามกลางการพัฒนาทางเศรษฐกิจเนี่ยเราต่างคนต่างอยู่ต่างแข่งแย่งกันความเชื่อความคิดแบบเดิมๆนี่ก็เปลี่ยนไปทีนี้มันก็เปลี่ยนไปในทางที่เรียกว่าเรานิยมวัตถุกันมากขึ้น นิยมสิ่งที่เรียกว่าการบริโภคมากขึ้นเราต้องแข่งขันกันมากขึ้น เราต้องเอาเปรียบกันมากขึ้นอย่างที่ก็จำเป็นต้องเอาเปรียบกันโดยที่เรียกว่าไม่ตั้งใจ เป็นการเอาเปรียบทำเพื่อให้ตัวเองรอดนั้นคือการคิดอะไรต่างๆพวกนี้เลยครับมันจะทำให้ความเชื่อทางด้านศาสนาเนี่ยมันก็ค่อยเสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไปพอถึงปี 5000 เนี่ยก็หมดไปหมดเลยก็เกิด พระพุทธเจ้าองค์ใหม่ขึ้นมาแล้วที่เราเรียกว่าพระศรีอาริยเมตไตร ยุคพระศรีอานที่ว่านั้น นั่นเลยก็เกิดพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ขึ้นมาแล้ว แต่ว่าหลักธรรมนั่นก็คือคงเดิมนะครับหลักธรรมก็คือเป็นหลักของธรรมชาติเหมือนเดิมพระพุทธเจ้าทั้งหมด28พระองค์ที่ได้ผ่านมาแล้ว ก็มีหลักธรรมนี้เลยครับหลักธรรมที่เรียกว่าไอ้หลักพระกฎปัจจัยหลักนั้น ก็คือ อนิจจังทุกขังอนัตตาเลยนั่นคือหลักธรรมขั้นสูงสุดของศาสนาพุทธที่เรานำมา ยึดถือเป็นแกนในชีวิตกันทุกอย่างเกิดขึ้นคงอยู่และก็ดับไปก็หลักธรรมนี้เลยครับเป็นหลักของธรรมชาติกฎของธรรมชาติที่เรียกว่าพระพุทธเจ้ากี่พระองค์กี่พระองค์นั้นก็ ตรัสรู้หลักธรรมข้อนี้เหมือนกัน นั่นพระปัจเจกพระพุทธเจ้าแล้วที่ว่าเรียกว่าที่ให้สร้างเจดีย์ไว้เคารพนับถือกัน บุคคลที่สามครับ ที่เขานิยมสร้าง เจดีย์ไว้สำหรับการเคารพนับถือก็คือพระอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้า ถ้าเราไปแถวภาคอีสานนะครับเราจะเห็นว่าเจดีย์ของหลวงปู่มัน เจดีย์ของหลวงตามหาบัวนะครับที่เราเคยเห็นเนี่ยเราไปกราบไหว้กันเวลาเราไปเที่ยวแถวอีสานแถวภาคเหนือเนี่ยนี่คือ เจดีย์ที่เขาสร้างไว้ให้พระอรหันต์หรือว่าที่เป็นสาวก บุคคลที่เสนะครับที่เขานิยมสร้างเจดีย์ให้ก็คือพระมหาจักรพรรดิพระเจ้าจักรพรรดิพระเจ้าแผ่นดินองค์ที่สำคัญ นี่คือบุคคลเสจำพวกที่นี่ในทางศาสนาพุทธเราเนี่ยเรามีเจดีย์อยู่เสประเภทเหมือนกันเจดีย์ที่เราสร้างนี่ถึงเรามาเรียกว่าเจดีย์ก้นทุ่งนั้นอยู่ในประเภทไหนที่ว่าเขาสร้างขึ้นมาแล้วเราก็ขึ้นไปกราบไหว้เราขึ้นไปเคารพกันอยู่ว่าในทางพุทธศาสนาเราเนี่ยเรานิยมสร้างเจดีย์ขึ้นมาเสจำพวกเหมือนกัน มีประเภทที่หนึ่งของเจดีย์ที่เราสร้างกันนิยมสร้างกันมาตั้งแต่อดีต ก็คือเขาเรียกว่าถาดเจดีย์ คือสร้างเจดีย์ขึ้นมาแล้วก็ใส่พระธาตุใส่กระดูกของพระอรหันต์หรือว่าพระบรมสารีริกธาตุหรือคือกระดูกของพระพุทธเจ้า มาติเล้งไว้เลยเดียวในเจตนาในความประสงค์อย่างที่หนึ่งที่สร้างเจดีย์ขึ้นมาอย่างที่สองก็เรียกว่าสร้างเจดีย์ขึ้นมา สำหรับเป็นที่เขาเรียกว่าเจดีย์ที่ว่า เป็นบริโภคเจดีย์ บริโภคเจดีย์นี่คืออะไรครับ บริโภคเจดีย์นี่คือการสร้างเจดีย์ออกมาเสร็จแล้วการนำเอาเครื่องอัฐบริขาร ที่เป็นเครื่องอุปกรณ์เครื่องใช้ ของพระพุทธเจ้า ที่ถ้าเราไปที่อินเดียนะครับนี่ที่ มีวัดอยู่วัดหนึ่งซึ่งเป็น วัดที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ไปเสด็จประทับอยู่แล้วก็มีกุฏินะครับมีกุฏิที่เป็นแบบเดิมๆที่ทางอินเดียเนี่ยเขาได้อนุรักษ์เอาไว้แล้วก็องค์การยูเนสโกได้เข้าไป ตรวจสอบและเข้าไป ทำเครื่องไม้บันทึกเป็นแหล่งประวัติศาสตร์ที่สำคัญอย่างหนึ่งของโลกไว้ ก็คือที่เมืองสาวัตถีนะครับ ซึ่งเป็นกุฏิที่เป็นเทประทับขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในยุคนั้น และก็มีเครื่องอัฐบริขารอะไรต่างๆเนี่ยเป็นของที่ว่าเก็บไว้ที่นี่เจดีย์ประเภทที่สองนี่ก็คือเก็บพวกบริโภคเจดีย์เนี่ยคือ พวกอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้สบงจีวรหรือว่าแม้กระทั่งมาตรหรือว่าอะไรต่างๆที่เป็นเครื่องใช้ส่วนตัวนะครับนำมาเก็บไว้เป็นบริโภคเจดีย์ อันที่สามก็เรียกว่าสังเวชนียสถาน สังเวชนียสถานเจดีย์นี่ก็คือเทวาเทประสูติเทตรัสรู้เท ดับขันธปรินิพพานเทแสดงธรรม นี่ก็คือเขาเรียกว่าสังเวชนียสถานเจดีย์อันที่สามนะครับเขาเรียกว่าธรรมเจดีย์ธรรมเจดีย์ก็คือเจดีย์เท สร้างขึ้นมาแล้ว อาจจะเป็นเทเก็บเทพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าหรือว่าเทเก็บตำราหรือว่าพระไตรปิฎกที่เป็นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งมีทั้งหมดถึง 84,000 คำสอน นำมาวางไว้เท พระธรรมเจดีย์อันที่สี่สุดท้ายนะครับ เขาเรียกว่าอุเทสิกะเจดีย์ อุเทสิกะเจดีย์นี่ก็คือเป็นเจดีย์ที่สร้างอุทิศให้กับพระพุทธเจ้า คือไม่ได้บรรจุอะไรเอาไว้ อาจจะบรรจุเกี่ยวกับเรื่องของมีค่าเป็นของที่ตัวเองศรัทธาให้ความเคารพหรือว่านำเอาเหรียญอะไรต่างๆนี่กลับไปใส่เอาไว้ แล้วก็ สร้างเป็นรูปเจดีย์ขึ้นมาอันนี้ก็เรียกว่าอุเทสิกะเจดีย์ก็คือสร้างเอาไว้เพื่อที่จะได้ระลึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่คือเจดีย์เสประเภทที่เขานิยมสร้างที่นี่เจดีย์วันทงเราก็อยู่ในลักษณะหนึ่งในเสประเภทนี้เหมือนกันนะครับการนี้ก็อยู่ที่ ดุลพินิจของท่านผู้ฟังนะครับก็อยากจิกฝากไว้ว่า ไม่ว่าเจดีย์ที่สร้างขึ้นมาจะเป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะครับแต่ว่าก็เกี่ยวโยงสัมพันธ์อยู่กับคติความเชื่อโยงเกี่ยวพันอยู่กับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหมือนกันหมด ครับช่วงนี้ก็ขอเชิญท่านผู้ฟังรับฟังเพลงกันอีกสักช่วงหนึ่งก่อนครับ
คนเราชีวิตแสนสั้น ไม่นานก็คงต้องจากไป แต่สิ่งที่ยอมเสียไม่ได้ ขึ้นเขาป่าไม้ของเรา กี่หมื่นชีวิตที่พึ่งพา ป่าลำธารขึ้นเขา ไม่มีเขาก็ไม่มีเรา ไม่มีป่าไม้ไม่มีเมือง
ดินไม่อวดความลึกหนา ฟ้าไม่อ้างว่าสูงส่ง คุณเขาเสียดฟ้าทรนง เพราะตรงแผ่นพื้น นั้นมีพื้นดิน
กี่ป่ากี่เขาที่ต้องฝ่า กี่หยดน้ำตาที่หลั่งริน ถ้าหากว่าชีวิตนี้ไม่สิ้น จะรอคอยวันที่สวยงาม ได้เกิดเป็นคนเฝ้าป่า ไม่เคยสักคราจะเสียใจ การให้ไม่ใช่เสียสละ มันคือรักจริงจากใจ
ดินไม่อวดความลึกหนา ฟ้าไม่อ้างว่าสูงส่ง คุณเขาเสียดฟ้าทรนง เพราะตรงแผ่นพื้น นั้นมีพื้นดิน ดินไม่อวดความลึกหนา ฟ้าไม่อ้างว่าสูงส่ง คุณเขาเสียดฟ้าทรนง เพราะตรงแผ่นพื้น นั้นมีพื้นดิน